หัวแถบอยู่นี่นะหัวแถบอยู่นี่
โอเคเอาพาโชพาโชแทงไปแทงไปพาโชพาโชอีทพาโชอีทพาโชอีท now พาโชอีท now พาโชอีท now
แอดบอล37นะครับ
โยคำน้อยคำน้อยดอนพาโชดอนพาโชคำน้อยคำน้อยคำน้อย
ขึ้นชกซ้ายไปขึ้นชกซ้ายไป
นอตเวทไปนอตเวทไปคำนอตเวท
มันเทิร์นไอ้พระหน้าที่บอมมาแล้วเนี่ย
เวสคำเวสคำเวส
อยู่ที่บอมเรา
โยโย่เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สดีเฟิร์สดีเนี่ย5 4 3 2 1เฟิร์สดีเฟิร์สดีฟูเกตมาฟูเกตเวสดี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 เนี่ย5 4 3 2เวสดีเวสดีเวสดีตุกกูตุกกูตุกกูเลยทำไมเฟิร์ส
มันเทิร์นมันเทิร์นมันเทิร์น
แอดบอลแอดบอลหนึ่งจอ
คำเสามาคำเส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 า เนี่ยปากนี่เฮียกูเป็นสายคนหาพ่อมึงเหรอ เสามาดิเฮียคำเสาเวสมากูขออีโฟไม่กี่คนพอคำเสามา ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้จิ้งหลิงก็พูดเยอะนะโอ้ยคิดดูว่ามันโฟกัสมันโฟกัสมันโฟกัสโฟกัสไว้มันแค่แทงมันแค่แทงอย่ากลัวอย่ากลัวขึ้นนอนมาเฟอร์ชโลแทงเฟอร์ชโลแทงนอนเฟอร์ชโลแทงนอนเฟอร์ชโลแทงนอน
แล้วก่อน
แล้วก็เno cancel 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 หลังเราโดนไหมมันอ้อมไหม โอเคโอเค
มันอ้อมเสาอ้อมเสาขึ้นชกมา
จะไปชน แถบจะไปชนกับ FP ที่ทางน็อตบ๊อบน็อต
โอเคโอเคลงอีมาออกอีมา LS ออกอีมาโอเคโอเคโยโย่เฟิร์ชโลอีทเฟิร์ชโลอีทเฟิร์ชโลแทงอีทใน5 4 3 2เฟิร์ชโลอีทเฟิร์ชโลอีทแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมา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 โยเฟิร์ชโลกลับไปกลับไปกลับไปมันเป็นโชคมันเป็นโชคมันเป็นโชค โอเคโอเคโอเคโย come east come east come east now come east now โย come east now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  come south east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  now come south east now come south east ออก โอเค come south east come south east บอลโอเคออก east มาโย come east โย they go north east they go north east โย come north east north east come north east come north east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  เฮ้ย first shallow tank first shallow one again นะ5 4 3 2 1 first shallow first shallow one again first shallow one again เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยบอมบอมฟูเกตบอมฟูเกตบอม
พี่ปิงไปแล้ว
ฟูเกตมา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  เยี่ยมมาเยี่ยมมาโอ้ยเราไม่โคตรสวยเลยแม่งโคตรเก่งเลยว่ะจริงหีออกนอรีมาออกนอรีมา ออกนอรีมาออกนอรีมาบอมมันแตกบอมมันแตกหมดเลยบอมมันแตกหมดเลยคำนอรีมานอ
เอาพับปิงฟ้าเอฟที่กระแทบเดินมาตามหลังเรามา
บ๊อบบ๊อบ
ตรงเวสตรงเวสตรงเวส
โอเคโอเคบ๊อบถึงตรงไหนละ
เจอแท็บก่อนแท็บก่อนตรงนี้ตรงนี้เลย
ปิงฟ้าปิงฟ้า
ลงเวมาลงเวมาแท็บมาเวสใช่โยแท็บแท็บเวสไซด์แท็บเวสไซด์
พีเดินคู่กันเลยนะ
แท็บเวสไซด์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 
มาแล้วจอสองจอ
โอเคโอเคโอเค
มันมีตี้ดีทีมไซมาเคลียร์หน้าประตูบอร์เดอร์แลนด์อยู่นะ ที่แบบว่าโซนไปคาเดล่าระวัง
กันเดไปดิ เฮ้ยเฟิร์ชโลเวสเวสตัวเดียวเวสตัวเดียวเฟิร์ชโลเวสตัวเดียวตกต้นไม้เลย5 4 3 2 1เฟิร์ชโลเฟิร์ชโลเฟิร์ชโลกลับมาเลยกลับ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 พอโอ้เวเวเวโฮโอเดเดเคาน์เตอร์เดเคาน์เตอร์โยโยเดี๋ยวฟูเดฟูเดโยเคาน์เตอร์เวสเคาน์เตอร์เวสเวสเคาน์เวสฟูเกตเวสดีต่อเวสต่อเวสนะ5 4 3 2 1ต่อเวสออนมีออนมีออนมีออนจ้าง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 โยคัมแบ็กอีทคัมแบ็กอีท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 คิริบิวน้องกะลาแทฟุกะลาคิริบิวนาดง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 นะโฮโฮดอนรันเอาเวโฮโฮเลยเอ็นคิริบิวโฮเอ็นคิริบิวโฮเอ็นคิริบิวกะลากะลากะลานอตกะลานอตออนมีกะลาออนมีกะลาออนมี เฟิร์สชาโลกระลาเวสใน5 4 3 2เฟิร์สชาโลเฟิร์สชาโลโอ้ยแม่กะลาไปแล้ว
พี่มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว
ดิวเคดิวเคดิว
รู้ว่ามันรู้ว่า
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเวทเวทมันเวทใช่ไหม
ตายแล้วกำลัง
ใช่
โอเคเวทเวทมาเวทเคดิวเคดิวเฮ้ยฟูเกตตัวเดียวไอ้เฮลเบิร์น5 4 3 2ตัวกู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 ฟูเกตในดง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 
พาแท็บมันอยู่น็อตอยู่น็อตเราแล้ว
ออกมาออกมารอสกิลรอสกิลเรากูดาวเรากูดาว
ผมมานะผมมาลูกฟอร์แบ็กมาแล้ว
แท็บแท็บ
อย่าไอ้น้อยน้อยน้อยโฮโฮโยเย็ดแม่งแท็บมาขึ้นนอตอีมานอตโยคำนอตอีสนอตอีสมา
ที่หนึ่งมี
คำนอตอีสโอเคเฟิร์สชาโลนอตดีไปนอตดีเฟิร์สชาโลนอตคันเซิลคันเซิลมันลงมาลงระวังโอ้ยระวัง
โอ้ยระวัง
โยโย่ฟูเกตจักรนอตฟูเกตจักรนอตเนี่ย5 4 3 2ฟูเกตจักรนอตถูกตีลงถูกตีลงแม่ลงไม่เข้าเลยว่ะโอ้โหคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คกูดาวกูดาวกูดาวสกิลรีเซ็ตรีเซ็ตรีเซ็ตแคสฟูแคสฟูใจเย็นนะใจเย็นนะ
เรารีเซ็ตเรารีเซ็ต
ใจเย็นนะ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 
มันเทิร์นนะมันเทิร์นนะ
พามันเทิร์นแท็บเทิร์น
โอ้โหโหไว้โห
เวสตรงเวสนอตเวส
โอเคโอเคครบแล้วใช่ไหมสี่ลูก
คำตอบโอเคบอบต่อเวมาคำต่อเวมาคำต่อเวคำต่อเว
ครบสี่ลูกนะ
คำต่อเวคำต่อบิ๊กบ๊อบโยเอวมาอัพ now มาอัพ now มาอัพ now
ได้บ้างทิศ
มาอัพ now
SW
ตอนนี้
คำต่อคำต่อ
ยิงเข้ามายิงเข้ามา
คำต่ออีคำต่ออีคำต่ออี
เดินทางน็อตอีทมาได้เอ้ยไม่ได้
โยคำต่อเวคำต่อเวโยดิสมาออนมีดิสมาซอเวดิสมาซอเว
มันจะแคสมันจะแคส
โยโยโอเคดิสมาออนมี and turn north turn north
ตอนนี้หัวขบวน
โอเคโฟกัส north east north east โยคำ north east คำ north east โยเฟิร์ชโล north east ชาโลพอชาโลใน5 4 3 2เฟิร์ชโลแทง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 ไหนรวบหัวโอเคตรงข้างบนโอเคภูเก็ตมาภูเก็ตอีชาโลพออีชาโลอีชาโลตรงกูกูตัวเดียวใน5 4 3 2ใจเลยใจเลยใจเลย
มีเวฟมานะ
ข้างหลัง
แม่ไม่ตายคัมแบ็ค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 
มันวิ่งยาวมันวิ่งยาวมันวิ่งยาวไม่เทิร์น
แท็บอยู่เวสพี่แท็บอยู่เวสหลัง
แม่เราโดนละโดนละ
ติดดิแท็บติดแท็บติด
แถบ
คำต่อเวมา
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไกลมาก
เดี๋ยวไอเวฟเดินไปหา
อยู่เวสอยู่โยลิตมีขึ้นน้อยมาคำน้อยมาคำน้อยมาคำน้อยมาโยคำน้อยเราโดนไซวิละเราโดนไซวิคำน้อยมาคำน้อยนอตเวสตรงถนนออนเดอะโรดออนโรดคำน้อยเวส
ยาวๆนอตเว
เวสนาวคำน้อยเวสนาว
แท็บชาโล
โอเคช่างมันช่างมันดีละคำน้อยเวสมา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 ตรงปิ้งโอเคโอเคโยลูกเอาไว้ลูกขึ้นน้อยไปน้อยน้อยตรงตรงน้อยตรงตรงน้อยตรงน้อยตรงน้อยเวสมาน้อยเวสมาโอเคออกเสาเสาเวสมาเสาเวสมาออกเสาลงเสามาลงเสามาลงเสามาไม่เราจะโดนไซบิสเราจะโดนไซบิสลงเสาอีทคำเสาเวสมาคำเสาเวสมาคำเสาเวสโลแคฟูโยโฟกัสอีทโฟกัสอีทเฟชโลต่ออีทเฟชโลต่ออีทเฟชโลต่ออีทนะ5 4 3 2เฟชโลอีทเฟชโลอีทเฟชโลอีทแทงคิวแทง
มาเทิร์นมามาเทิร์นมา
โอเคคัมแบ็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 คโยโฮโฮโฮขึ้นนอนมาขึ้นนอนโยคำนอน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 โฟกัสเดฟโฟกัสเดฟโอเคโอเคโอเคโฟกัสโอเคคัมเวคัมเวโยโยเทิร์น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 อยู่ไหนมันอยู่ไหนบิวอยู่ไหน
อยู่น็อต
คืออีทอีทอีท
โอเคโอเคไกลไหมไกลไหม
อีทเลยติดเลยอยู่ในเราเนี่ย
ชาโลไอ้ฟูเกตชาโลนะ5 4 3 2ฟูเกตชาโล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  โอเคเข้าแถบใช่ไหมโฮโฮโฮเฮีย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 เฟิร์สมีไหมเฟิร์ส
มี
เฟิร์ส
ลำบอมด้วยลำบอมด้วยบอมมาเข้า
เฟิร์สชาโลต่ออีทเฟิร์สชาโลต่ออีทโยโย่คำอีทคำอีทเฟิร์สชาโลอีทเฟิร์สชาโลเฮ้ยเฟิร์สดีเฟิร์สดีเฟิร์สดีบีนะฮะ4 3 2 1เฟิร์สดีเฟิร์สดีนะเฟิร์สดีนะเยี่ยมมากพูดดีเนี่ยพูดมาพูดเราอีทโยคำสองคำสองอีทคำสองอีทพูดเก็บต่ออีทนะฮะ4 3 2 1พูดเก็บมาพูดเก็บมาพูดเก็บมาเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากดอนเคียเดเดเดลูกเดลูกเดลูกปูเก็บปูเก็บเดลูกโยคำนอดีนสเปนมาคำนอดีนมาคำนอดีนมา
ไปนอดีนเรื่อยๆ
นี่หนึ่งมี
คำนอดีนมาเฟิร์สมีไหมเฟิร์สชะลอนอดีนนะฮะ4 3 2เฟิร์สนอดีนนอดีนเอานอดีนนอดีนไหนรวบกูวะ
โดเจ
โอ้ย
ไม่เห็นรวบอ่ะพี่
โยโย่ฟูฟูฟูดิฟฟูดิฟเลยฟูดิฟนอตนอตนะฮะ4 3 2 1ออนมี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 
หาได้บอลอย่างเดียวก็ได้
สวยขึ้นมานอนขึ้นมานอน
แล้วมันมาแล้วนะ
ที่ไหนที่ไหนลงซ้อมมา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 คำซ้อมคำซ้อมคำซ้อม
ไอ้บอมเราไม่ได้
ชาโลแล้วแถบชาโลแล้ว
เข้าไปแล้ว
โอ้โหไวไวโอเคปล่อยให้มันขึ้นมาปล่อยแถบข้างหลังเราคำตอเวทคำตอเวทมามาอีกคิวมาดิเฮียเย็ดแม่งกูสองคิวมาดิจะลองเวทจะลองเวทนะฮะเอาเวทนะฮะ4 3 2เฟิร์สโลตอเวทเฟิร์สโลตอเวทในลูกวะ
โดนเด้งโดนเด้ง
ลงมาลงซ้ามาลงร้อยอยู่คำเวทมาเวทนอตเวทคำนอตเวทคำนอตเวทออนเดอะโรดออนเดอะโรดคำนอตเวทคำนอตเวทคำนอตโยโยโย่ลูกลูกนอตเวทลูกนอตเวทดิฟนะนอตเวทดิฟนอตเวทดิฟลูกนอตเวทดิฟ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 โนแคนเซิลแคนเซิลไม่ทันไม่ทันไกลไปลงซ้ามาโยคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คโยคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คโฮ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 โอเคลิตเติ้ลมีลิตเติ้ลมีคัมเวทเอ้ยเราไอ้มันเทิร์นลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้าอีมาเดลูกเดลูกเดลูกโยคัมเวทคัมนอตเวทคัมนอตเวทคัมนอตเวทมีป่ะ
มี
โอเคเยี่ยมมาเฟิร์สชาโลทีนอตเวทเวทที
โรเจเจโรเจ
โอเคแทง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 ตีตีแทงตีตีแล้วแทงตีตีแล้ว
ดีซีอยู่หลังเราดีซีอยู่หลังเรา
ดีฮะดีซีอยู่หลังเราเหรอ
ใช่ใช่
เสาทางเสาเสาอีท
ไอเกตเลยเกตเลยเกตฟูลเกตฟูลเกตฟูลเกตเวทเวทเวทตรงนี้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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟูลเกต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 โยคำตออีคำตออีดีซีซ้ายอยู่ไหนดีเคลียร์รูทเคลียร์รูทเด็ดแม่วันนี้ชนะไอ้เหี้ย
กูโดน
โยวีวินโวเทครูททำได้ทุกซิตี้โกดินเนอร์
เฮียอะไร
เล่นชิบหาย
แม่มึงอะแฮนโฮคุยไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อเลยสัตว์
วันนี้เรามี39ดี
กูแล้วอินโฟไอ้เหี้ยเฮงเจ็ดไอ้70คุณนัทใครอีกไว้ดันแค้นเจ็ดแม่หูวินระเบิด
มันเหมือนยังไม่จบเลยเหมือนมันรอเพื่อนมาเติมอยู่เลยหรือว่าเราจะไป
พอละ
ก็ได้พี่
Take profit ก่อนบอล
เออเราเว้ยเราโดน
พอละพอละเราเว้นเราหายด้วยพอละเราอยู่เหรอเอาไอ้แม่มาดิเฮีย
เออใช่ใช่เราเว้ยเรายังอยู่ครับ
มาดิเฮียกูแปะปฏิ
กลับไปนี่ก่อนป่ะบอกไปก่อน
ไหนเราเว้นอยู่ไหนโอเคมาโยคำเราเวทเอาเราเวทเราโดนเกี่ยวได้ไงวะ อ๋อโอเคโอเค โอ้เดลีฟเดลีฟ cut cut off cut them cut them cut them now cut them now เหยียดแม่ไอ้มาจากเหยียดเป็ดเอ้ย
หมัด83ในดงเราเมื่อกี้
ไอ้กูฟิกเหยียดแม่กูถามไข่ไม่ทันเลย
ใส่เขานะแค่เขาได้แต่อย่าไปท้องสื่อใส่เขานะ
เฮ้ยโย don't toxic โอเค don't toxic don't toxic don't toxic พี่แค่เอาแค่กะลาอย่านี่
กูตีไข่แตกนะ
โย don't toxic what the fuck มันลงไหมดูด้วยนะอย่าเผลอ
แล้ว
โยโยโย
Bị rát bị rát rát.
Come back come back come back come back ซอย come back ซอย
มันขี่ม้ากลับมานะ มันขี่ม้ากลับมานะ
เธอมาที่ปิงครับเธอมาที่ปิงเขา
มาดิเฮียโยเดี๋ยว dismount dismount มี
หนึ่งจอแท็บหนึ่งจอ
dismount มี
มาดิดเมาละ
โย
ลงแล้วลงนะ
ลงแล้วพี่มันลงแล้ว
สี่สามสองหนึ่งฟูลเกตมาฟูเหยียดแม่ไม่มีรวบสเปซสเปซสเปซคำอีคำซอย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 สเปซสเปซเดฟเดฟฟูกันเดฟโอ้โห
มาเติมมาเติม
พีดีไปแทงพีดีไปแทงโยคำเวทคำนอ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 เวท
ขอมแล้วเผามีซ้ายกับขวา
โอเคทุกคนเนี่ยคำไปคำไปคำไปซอยโอเคคำซอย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 เดลูกเดลูกคำซอย
4%นะ
คำซอยคำซอย
เยอะมากเขาเยอะมาก
What the fuck you were
มาคิวเวอร์หลักมา
โอเคฟูฟูดิฟโยฟูดิฟนอตฟูดิฟนอตอีทคำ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 นอตอีทฟูดิ